สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับสู่โง่ลึกลับพอดแคสต์ครับกับผมวายุ
และวารีค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจศาสตร์ที่ดูเหมือนจะไกลตัว แต่จริงๆ แล้วอยู่ใกล้เรามากกว่าที่คิด นั่นก็คือ เคมีค่ะ
ใช่แล้วครับคำว่าเคมีบางทีก็ทำให้หลายคนนึกถึงห้องทดลอง ที่มีหลอดแก้ว ทดลองสารพ่นควัน หรือไม่ก็ภาพของสารเคมีอันตรายในหนัง แต่วันนี้เราจะมาทำลายภาพจำเหล่านั้นกัน
แล้วจริงๆ แล้วเคมีมันคืออะไรกันแน่คะ
ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายๆที่สุด เคมีคือศาสตร์แห่งการเปลี่ยนแปลงครับ เป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับสารทุกชนิดที่มีอยู่บนโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม
การเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงแบบไหนบ้างคะ
ทุกอย่างเลยครับ ลองนึกภาพการเปลี่ยนแปลงง่ายๆ รอบตัวเราก็ได้ การที่เราเห็นน้ำกลายเป็นไอ เมื่อโดนความร้อน นั่นคือการเปลี่ยนแปลงสถานะทางเคมี การที่เหล็กกลายเป็นสนิมเมื่อโดนความชื้น นั่นก็คือปฏิกิริยาเคมี แม้กระทั่งในร่างกายของเรา การที่เรากินอาหารเข้าไป แล้วมันเปลี่ยนเป็นพลังงานให้เราเคลื่อนไหวได้ นั่นก็คือปฏิกิริยาเคมีที่ซับซ้อน
โอ้โห พอพี่วายุพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยค่ะ เคมีมันอยู่รอบตัวเราจริง
ใช่แล้วครับ และสำหรับนักเล่นแร่แปรธาตุในสมัยโบราณ พวกเขามองปรากฏการณ์เหล่านี้ว่ามันคือ เวทมนต์ของสสาร หรือศาสตร์แห่งการเปลี่ยนแปลง พวกเขาพยายามจะเข้าใจกฎหรือนิสัยของสารแต่ละชนิด เพื่อที่จะได้ควบคุม และเปลี่ยนแปลงมันได้ตามที่ต้องการ
ๆ แล้วในชีวิตประจำวันของเราล่ะคะ มีเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหน
มากกว่าที่คิดเยอะเลยครับ ลองมองไปรอบตัวเราก็ได้ เวลาเราหุงข้าว ปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นในหม้อหุงข้าว คือสิ่งที่ทำให้ข้าวสุกและนิ่ม เราแปรงฟันทุกวันด้วยยาสีฟัน ซึ่งยาสีฟันก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านกระบวนการทางเคมีมากมาย และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เครื่องสำอาง น้ำหอม โทรศัพท์มือถือที่เราใช้ แบตเตอรี่ที่ให้พลังงานกับอุปกรณ์เหล่านั้น ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นผลผลิตของวิชาเคมีทั้งสิ้น
วารีเริ่มเห็นภาพแล้วว่ามันอยู่รอบตัวเราจริง ๆ แต่ถ้าจะเข้าใจการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น เราต้องเริ่มจากอะไรก่อนคะ
เราต้องเริ่มจากส่วนประกอบพื้นฐานของทุกสิ่งทุกอย่างครับวารี ซึ่งในวิชาเคมี เราจะแบ่งสารออกเป็น 3 แบบหลักๆ ที่มีความสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้น
3 แบบ มีอะไรบ้างคะ
แบบแรกที่เราต้องรู้จักคือธาตุหรือ element ครับ ธาตุคือสารที่บริสุทธิ์ที่สุด และไม่สามารถแยกย่อยออกเป็นสารอื่นที่ง่ายกว่านั้นได้อีก ด้วยกระบวนการทางเคมีทั่วไป พูดง่ายๆ คือ มันคือวัตถุดิบตั้งต้นของทุกสิ่ง
วัตถุดิบตั้งต้น เหมือนกับสีพื้นฐานที่เราเอามาผสมกันเหรอคะ
ใช่ครับ และยกตัวอย่างธาตุที่เราคุ้นเคยก็เช่น ทองที่เราพูดถึงในตำนานอนันนาคี คาร์บอนที่เป็นพื้นฐานของทุกสิ่งมีชีวิต ออกซิเจนที่เราใช้หายใจ หรือแม้แต่ไฮโดรเจนที่เป็นส่วนประกอบในน้ำ
อ๋อ ธาตุพวกนี้คือสิ่งที่แยกย่อยไม่ได้แล้ว ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง แต่ธาตุเหล่านี้สามารถรวมตัวกัน หรือผสมกันเพื่อสร้างสารชนิดใหม่ ๆ ได้ครับ ซึ่งเราจะแบ่งเป็น 2 แบบหลักๆ คือ 1. สารประกอบหรือ compound สารประกอบจะเกิดขึ้นเมื่อธาตุตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไป รวมตัวกันในสัดส่วนที่แน่นอน และเกิดพันธะทางเคมีที่มั่นคงทำให้กลายเป็นสารชนิดใหม่ ที่มีคุณสมบัติแตกต่างจากธาตุเดิมโดยสิ้นเชิง อย่างน้ำ H2O ที่เราดื่มกันทุกวัน มันเกิดจากธาตุไฮโดรเจน H 2 อะตอม กับออกซิเจน O 1 อะตอม รวมตัวกัน ซึ่งคุณสมบัติของน้ำก็แตกต่างจากไฮโดรเจน ซึ่งเป็นก๊าซไวไฟ และออกซิเจน ซึ่งเป็นก๊าซช่วยเผาไหม้อย่างสิ้นเชิง หรือเกลือแกง NaCl ที่เราใช้ปรุงอาหาร มันเกิดจากโซเดียม ซึ่งเป็นโลหะที่ว่องไว และทำปฏิกิริยาแรงมาก กับคลอรีน ซึ่งเป็นก๊าซพิษ แต่เมื่อรวมกันเป็นสารประกอบ NaCl คุณสมบัติก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
ว้าว แค่รวมตัวกันนิดเดียว คุณสมบัติก็เปลี่ยนไปเลย น่าทึ่งมากค่ะ
และแบบที่ 3 คือสารผสมหรือ mixture สารผสมจะเกิดขึ้นเมื่อเรานำสารตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปมารวมกัน แต่ไม่ได้รวมเป็นเนื้อเดียวกัน หรือไม่ได้เกิดพันธะทางเคมีทำให้เรายังสามารถแยกส่วนประกอบเดิมออกมาได้ อย่างน้ำส้ม ก็คือการเอาน้ำผลไม้มาผสมกับน้ำตาล และส่วนผสมอื่นๆ แต่เรายังรู้สึกถึงรสของผลไม้ และรสหวานของน้ำตาลได้ น้ำทะเลก็คือการนำเกลือและแร่ธาตุต่างๆ มาผสมในน้ำจืด แม้กระทั่งอากาศที่เราหายใจก็คือสารผสมของไนโตรเจน ออกซิเจน อาร์กอน และแก๊สอื่น ๆ
เข้าใจความแตกต่างระหว่างธาตุ สารประกอบ และสารผสมแล้วค่ะ
และนี่คือจุดที่นักเล่นแร่แปรธาตุในอดีต พยายามจะเข้าใจครับ พวกเขาเชื่อว่าถ้าอยากจะแปลธาตุหรือเปลี่ยนสารชนิดหนึ่ง ให้เป็นอีกชนิดหนึ่งได้ เราต้องเข้าใจวิญญาณ หรือธรรมชาติของแต่ละธาตุให้ถ่องแท้ก่อน จะแยกจะแปลต้องรู้จักนิสัยของมันก่อน
รู้จักนิสัยของธาตุ มันเหมือนการทำความรู้จักกับคนที่เราจะชวนมาเป็นเพื่อน หรือร่วมงานด้วยเลยนะคะ ต้องรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง ถึงจะทำงานด้วยกันได้
ถูกต้องครับ และถ้าเราอยากจะเข้าใจนิสัยของธาตุเหล่านั้น เราก็ต้องลงลึกไปถึงหน่วยที่เล็กที่สุดที่ประกอบกันขึ้นเป็นธาตุเหล่านั้น นั่นคืออะตอม
อะตอม มันคือหน่วยที่เล็กที่สุดของธาตุใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อะตอมคือหน่วยที่เล็กที่สุดของธาตุที่ยังคงคุณสมบัติของธาตุนั้นๆอยู่ และโครงสร้างพื้นฐานของอะตอม ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหน ก็จะประกอบด้วย 3 ส่วนหลักๆ คือ 1. โปรตอน ซึ่งจะมีประจุเป็นบวก และรวมตัวกันอยู่ตรงกลาง เรียกว่านิวเคลียส 2. นิวตรอน ซึ่งไม่มีประจุไฟฟ้า และก็รวมตัวอยู่ในนิวเคลียสเช่นเดียวกับโปรตอน และ 3. อิเล็กตรอน ซึ่งมีประจุเป็นลบ และโคจรอยู่รอบๆนิวเคลียส
โปรตอน ประจุบวก นิวตรอน ไม่มีประจุ อยู่ตรงกลาง แล้วอิเล็กตรอน ประจุลบ โคจรรอบๆ วาดภาพตามแล้วรู้สึกเหมือนระบบสุริยะย่อส่วนเลยค่ะ
นั่นเป็นภาพเปรียบเทียบที่คลาสสิกมากครับ แต่มันก็มีข้อจำกัดอยู่บ้าง เพราะอิเล็กตรอนไม่ได้โคจรเป็นวงกลมที่แน่นอนเหมือนดาวเคราะห์ แต่จะอยู่ในลักษณะของกลุ่มหมอก ที่มีความน่าเป็นไปได้ที่จะพบมันได้ในบริเวณต่างๆ รอบนิวเคลียส
แล้วทำไมอะตอมถึงสำคัญขนาดนั้นคะ ทำไมเราต้องรู้จักมัน
เพราะมันคือตัวต่อเลโก้ของจักรวาลอย่างแท้จริงครับวารี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตาเห็น สัมผัสได้ หรือแม้แต่สิ่งที่เราไม่เห็น แต่เรารู้ว่ามันมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่เราหายใจ น้ำที่เราดื่ม โต๊ะที่เราวางแขน แม้แต่กระทั่งตัวเราเอง ล้วนแล้วแต่ประกอบขึ้นจากอะตอมจำนวนมหาศาลที่เรียงตัวกันอย่างชาญฉลาด
ชาญฉลาด หมายถึงยังไงคะ
หมายถึงว่า การที่อะตอมของธาตุชนิดเดียวกัน หรือต่างชนิดกัน มาจับคู่ หรือรวมตัวกันในรูปแบบที่แตกต่างกัน มันทำให้เกิดคุณสมบัติที่หลากหลายอย่างไม่สิ้นสุด อะตอมของคาร์บอน 6 อะตอม อาจจะเรียงตัวกันเป็นเพชรที่แข็งแกร่งและแวววาว หรืออาจจะเรียงตัวกันเป็นแกรไฟต์ที่อ่อนนุ่ม และใช้ทำไส้ดินสอได้
โอ้โห แค่ธาตุชนิดเดียว เปลี่ยนการเรียงตัวนิดเดียวก็เกิดเป็นสารที่มีคุณสมบัติต่างกันสุดขั้วเลย
ใช่ครับ และนี่คือพลังของเคมี คือการทำความเข้าใจภาษาของอะตอม การเข้าใจว่าทำไมอะตอมแต่ละชนิดถึงมีนิสัยต่างกัน ทำไมมันถึงชอบจับคู่กับอะตอมชนิดไหน และทำไมการเรียงตัวของมันถึงทำให้เกิดสิ่งต่างๆ รอบตัวเราขึ้นมาได้
แต่เราจะเห็นอะตอมได้ยังไงคะ มันเล็กมากๆเลยนี่นา
นั่นคือคำถามที่น่าสนใจ และเป็นความท้าทายของนักวิทยาศาสตร์มาตลอด เราไม่สามารถมองเห็นอะตอมได้ด้วยตาเปล่า หรือแม้แต่ด้วยกล้องจุลทรรศน์ทั่วไป แต่เรามีเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ที่เรียกว่า กล้องจุลทรรศน์แรงอะตอม หรือเทคนิคอื่น ๆ ที่ช่วยให้เราตรวจจับ หรือสร้างภาพของอะตอมได้
ตรวจจับได้เหรอคะ ไม่ใช่การมองเห็นแบบตรงๆสินะ
ใช่ครับ มันเหมือนกับเรากำลังรู้สึกถึงก้อนหินที่อยู่ในถุงเท้า โดยที่เราไม่ต้องเปิดถุงเท้าออกมาดู กล้อง AFM จะใช้ปลายเข็มที่เล็กมากๆ เล็กกว่าอะตอมซะอีก ไปสัมผัสกับพื้นผิว แล้ววัดแรงที่เกิดขึ้น จากการเคลื่อนที่ของปลายเข็มนั้น เราก็จะสามารถสร้างแผนที่ของอะตอมที่เรียงตัวกันอยู่ได้
ว้าว แค่ปลายเข็มเล็กๆ ก็ทำให้เราเห็นตัวต่อเลโก้ของจักรวาลได้แล้วเหรอคะ
ใช่ครับ และเมื่อเราเข้าใจโครงสร้างของอะตอม เราก็จะเข้าใจถึงนิสัยของธาตุแต่ละชนิดได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และเมื่อเราเข้าใจนิสัยของธาตุ เราก็จะเข้าใจภาษาของเคมี ภาษาที่บอกว่าทำไมสารบางอย่างถึงรวมตัวกัน ทำไมบางอย่างถึงแยกจากกัน และทำไมบางอย่างถึงได้เปลี่ยนแปลงไป และนี่จะนำเราไปสู่คำถามสุดท้ายของซีรีส์นี้ครับ เมื่อเราเข้าใจตัวต่อเลโก้เหล่านี้แล้ว เราก็ต้องมาพิจารณาถึงผลลัพธ์ที่ได้จากการเรียงตัวของมัน นั่นคือ สารเคมีดีหรือร้าย
สารเคมีดีหรือร้าย คำถามนี้ฟังดูง่ายแต่ก็น่าจะตอบยากที่สุดเลยค่ะ เพราะเราได้ยินแต่ข่าวสารเกี่ยวกับสารเคมีอันตรายต่างๆ นานา
นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาคลี่คลายกันในตอนสุดท้าย ว่าคำว่าเคมี มันไม่ได้แปลว่าอันตรายเสมอไป และพิษภัยของมันมักจะเกิดจากอะไรกันแน่
พอพูดถึงสารเคมีแล้ว สิ่งที่แวบเข้ามาในหัววาลีคือยาฆ่าแมลง สารพิษ หรืออะไรที่อันตรายอันตรายทั้งนั้นเลยค่ะ มันเลยทำให้เกิดคำถามในใจว่าคำว่าเคมีนี่มันไม่ได้แปลว่าอันตรายเสมอไปจริงๆเหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมาก และเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดครับ ที่จริงแล้วคำว่าเคมีไม่ได้แปลว่าอันตรายเสมอไป ลองดูตัวอย่างใกล้ตัวเราสิครับ น้ำหรือ H2O ที่เราดื่มทุกวัน มันคือสารเคมี ออกซิเจนหรือออกซิเจน O ที่เราใช้หายใจ มันก็คือสารเคมี แม้แต่น้ำตาลหรือ C12H22O11 ที่เราเติมในกาแฟ หรือโซเดียมคลอไรด์ที่เราใส่ในอาหาร ล้วนเป็นสารเคมีทั้งสิ้น
จริงด้วยค่ะ เราขาดพวกมันไม่ได้เลย
แต่ในขณะเดียวกัน ยาฆ่าแมลง หรือสารหนู มันก็คือสารเคมีเช่นกัน แล้วอะไรคือตัวตัดสิน
หรือว่ามันอยู่ที่บริบทและปริมาณที่เราใช้เหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ พิษภัยของสารเคมี มักจะเกิดจากการใช้ผิดวิธี หรือเกิดจากปริมาณที่มากเกินไป เคมีมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่จะดีหรือไม่ดีในตัวมันเอง แต่มันคือเครื่องมือและปฏิกิริยา ที่เราต้องเรียนรู้ที่จะทำความเข้าใจและใช้งานมันอย่างถูกต้อง
เหมือนดาบที่มีสองคมเลยนะคะ ถ้าใช้เป็นก็เป็นประโยชน์มหาศาล แต่ถ้าใช้ผิดก็อาจจะเกิดอันตรายได้
ใช่ครับ เคมีมันไม่ได้ผิด คนใช้ต่างหากที่ต้องมีสติและความรู้ เมื่อเรารู้ว่าน้ำคือสารเคมี เราก็ต้องดื่มในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ใช่ดื่มทีเดียว 10 ลิตร เมื่อเรารู้ว่าออกซิเจนคือสารเคมี เราก็ต้องหายใจในปริมาณที่พอดี และเมื่อเราเจอสารเคมีที่อาจเป็นอันตราย เราก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ถ่องแท้ก่อนนำไปใช้
และการที่เราเรียนรู้เรื่องเคมี ก็เหมือนเรากำลังเรียนรู้วิธีใช้อาวุธที่ทรงพลังที่สุดของจักรวาลอย่างปลอดภัยและชาญฉลาด
นั่นแหละครับ เพราะโดยแก่นแท้แล้ว เคมีคือศาสตร์แห่งการเปลี่ยนแปลงของสสาร ตั้งแต่หยดน้ำเล็กๆ ที่ระเหยกลายเป็นไอ ไปจนถึงปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ที่ทำให้ดวงดาวส่องแสงได้ ล้วนขับเคลื่อนด้วยเคมีทั้งสิ้น
แล้วทำไมเราถึงต้องเรียนมันล่ะคะ มันเป็นแค่สูตรหรือแค่การท่องตารางธาตุไปวันๆหรือเปล่าคะ
ไม่เลยครับ เคมีไม่ใช่แค่สูตร หรือการท่องจำ แต่การเรียนรู้เคมี สอนให้เราเข้าใจโลก เข้าใจว่าทำไมฝนถึงตก ทำไมอาหารถึงสุก ทำไมร่างกายเราถึงทำงานได้ สอนให้เรารู้ว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ว่าจะเป็นการเกิด การเสื่อมสลาย หรือการแปรสภาพ ทุกอย่างคือการเปลี่ยนแปลงทางเคมี และที่สำคัญที่สุด สอนให้เรารู้ว่า เราคือส่วนหนึ่งของปฏิกิริยาที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ร่างกายเราคือการรวมตัวของธาตุต่างๆ เซลล์เราคือปฏิกิริยาเคมีที่ซับซ้อน เราไม่ได้อยู่แยกจากธรรมชาติ แต่เราคือส่วนหนึ่งของมัน
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเคมีมันมีความหมายมากขึ้นเยอะเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องในตำรา แต่มันคือการทำความเข้าใจภาษาของธรรมชาติ
ใช่ครับ และเมื่อเราเข้าใจภาษานั้น เราก็จะเริ่มเล่นแร่แปรความคิดของเราได้ เราจะเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งต่างๆ รอบตัวด้วยสายตาแบบนักเคมี มองหาปฏิกิริยาที่ซ่อนอยู่ มองหาธาตุที่ประกอบกันเป็นสิ่งต่างๆ และเมื่อเราเข้าใจการเปลี่ยนแปลง เราก็จะพร้อมรับมือกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต และนี่ก็คือทั้งหมดของซีรีส์เคมีคืออะไร และทำไมเราต้องเรียนเคมีนะครับ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับศาสตร์ที่อยู่รอบตัวเราตลอดเวลานะครับ
ขอบคุณพี่วายุมากค่ะ ที่พาเรามาทำความรู้จักกับเคมีในมุมที่ทั้งน่าทึ่งและเข้าใจง่ายมากขึ้นเยอะเลยค่ะ และขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามเรามาจนถึงตอนสุดท้ายนะคะสำหรับโง่ลึกลับพอดแคสต์วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ